ตรงไหนดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรนุชปัญญาหงส์วันนี้หนูขออาสาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อนำเที่ยวให้กับทุกท่านค่ะ
นั่งรถชมสันเขื่อนนะครับ ผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบบาทนะครับ
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ
มากับน้องเดี่ยวนะครับ
คือทางรถไฟต้นทางค่ะที่เห็นเป็นช่องๆนะคะ คืออาคารระบายน้ำล้นมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดบาน กว้างบานละ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ สามพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีปริมาณการกักเก็บน้ำ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ป้องกันการเกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ ปลาส่วนแรกนะคะก็จะมาจากปลาธรรมชาติ ปลาส่วนที่สองนะคะก็จะมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาเปิดเขื่อนก็เลยได้ปล่อยปลาไว้ค่ะ มีความยาวตลอดสันเขื่อนนะคะ สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตร และความสูงสันเขื่อนนะคะ สามสิบ เมตร และใช้พื้นที่ในการสร้างเขื่อนนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ค่ะ
กระแสไฟฟ้าได้ หกจุดเจ็ด เมกะวัตต์ค่ะ ถัดลงมาจากโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำรับแหล่งท่องเที่ยว
อันนี้ก็จุดแบ่ง ระหว่างลพบุรีแล้วก็สระบุรีนะครับ
หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันลือราชเมืองชุมทานค่ะ
รถลากจูงอันนี้ก็จะผ่านสองจังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดลพบุรีแล้วก็สระบุรีด้วยนะครับ
และต้นไม้นานาพันธุ์ทั้งสองข้างทางของทุกท่านเหล่านี้นะคะ ปลูกโดยบริษัท ไอ อาร์ พี ซี และเทศบาลตำบลคำพานค่ะ
พระพุทธรัตนมุนี มหาบพิตร ชลสิทธิ์มงคลชัยนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฝั่งสระบุรีนะครับ
คำถามอีกรอบนะคะ รถคันนี้ใครคุมคะ หลังคาคุมถูกต้องนะคะ
คำถามต่อไปกันเลยนะคะ ชาวนาทำนาอยู่ต่อมาชาวนาจะทำอะไรคะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาเที่ยวชมเขื่อนในวันนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยโชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีแล้วขอขอบคุณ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 ค่ะ
ครับ ก็นั่งรถรางชมสันเขื่อนป่าสักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมืองนารายณ์คู่บ้านสาธการคู่เมืองบางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
ขออำนาจเจ้าพ่อสาธาการ ขออำนาจพระสยามเทวาธิราชกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันด้วยนะคะ